น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซอจิรารัตน์รัตนาวิเชียรค่ะ
ค่ะมุกอิสรีวิบูลย์ศิลป์ค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการ
ไม่ตกขบวน
ไม่ตกขบวนแน่นอนค่ะว่ามาลายดอกขนาดนี้
ใช่ ต้อนรับเทศกาลของเราเนาะ
แล้วเสียงเพลงตอนเข้ารายการ
อืม
ตอนนี้ค่ะต้องเป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็หรือว่าเราเรียกว่าวันปีใหม่ไทยนั่นเองคุณผู้ชม
ถูกต้องอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของคนไทยเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็หลายๆ คนก็คงจะกลับบ้านหรือไม่ก็ไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะคุณผู้ชมน้องมุกมีโปรแกรมไปไหนไหม
ค่ะ อือหือ ไม่มีเลยพี่ซอพักอยู่บ้านร้อน
เหมือนกันเพราะว่าหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยเขาเลือกจะแบบไปเที่ยวกันวัน่หยุด
ใช
เพราะว่ามันร้อน
อือหืออืม
ไปตากแอร์หรือว่าไปเที่ยวน้ำตกภูเขาอะไรกันอย่างนี้เนอะแต่เราสองคนค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ขออยู่บ้านดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะไม่เราอยู่ทำงานสิ
<laughs> ค่ะ อ่ะเดี๋ยวได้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 
ใช่เราปฏิบัติหน้าที่กันปกตินะคะคุณผู้ชม เข้าเรื่องของเราวันนี้สำหรับคนที่นอนอยู่บ้านดูทีวีแน่นอนค่ะ
ค่ะ อือหือ
สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้ค่ะรายการทีวีเนี่ยเขามีแบบว่าโผล่สำรวจว่าแบบ
อืม
ประชาชนเนี่ยเขาอยากเล่นน้ำกับดาราคนไหน
อ๋อเหรอ
ใช่ และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมใน
ค่ะ
Instagram ของคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะคะ ได้มีการโพสต์รูปโผนี่เลยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
ค่ะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเขาติดอันดับ 10 นะ ในดาราที่คนอยากเล่นน้ำด้วย
อืม ค่ะ
มีการบอกว่ามาใครจะเล่นกับผมยกมือเหมือนกันออ้
อันนี
กแนวเห่อนิดๆนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยดีใจมากที่ติด
ค่ะ
อยู่ในอันดับ 10 เลย
อือหือค่ะ
อันดับ 10 นี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะคุณผู้ช่ม
ใช
นอกจากนี้นะคะ นอกจากหนุ่มป๋อแล้วเนี่ย โผก็ไม่ได้แตกต่างจากทุกๆ ปีมากเท่าไหร่นักนะคะ
ค่ะ
คือคนที่ชนะอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนคุณอ้ำพัชราภานั่นเองคว้าครอง
อือหือ อืมซุปตาอันดับหนึ่ง
แบบอันดับหนึ่งไปเลย
ค่ะ
ตามมาด้วยทั้งณเดชน์คุกิมิยะ แล้วก็ยาย่าเวียชมพู่
อือหือ
แพนเค้กมาริโอ แล้วก็ใหม่ดาวิกาค่ะ
อืมก็ซุปตาทั้งนั้น
ก็ ใช่
เนาะ
เป็นใครใครก็อยากเล่นด้วยปะล่ะ
อ่ะจริงๆเราก็อยากเล่นเหมือนกันค่ะ
จริงไหมล่ะ ค่ะถ้าณเดชน์ใส่เสื้อแบบนี้ก็น่าไปเล่นด้วยจริงๆ
อ่าพี่เวียมายืนมองหน้าเราอย่างนี้เราก็อยากเล่นด้วยเหมือนกัน
คือพี่ว่าพอวันหยุดเทศกาลสงกรานต์หรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ดาราก็พักผ่อน
อือหือ
คงจะกับครอบครัวก็ไปเที่ยวกันต่างประเทศอย่างที่เราเห็นกันนะเนาะ
ค่ะ อือหือ
ก็ไม่ได้มาเล่นน้ำกับเราหรอก มันก็เป็นความใฝ่ฝันอันเล็กๆน้อยๆถูกไหมล่ะ
อืม เอาแต่ถ้ามีก็ดี
จ้ะ
นะ
หวังว่านะคะ
ค่ะ ค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของผลสำรวจค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ของพี่ซอเป็น1ใน10ไปแล้ว
<laughs> จ้า ใช
แต่อันนี้ค่ะเป็นผลสำรวจที่ได้มาจากหอการค้าไทยค่ะซึ่งเขาได้จัดทำผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนขึ้นมานะคะ
่ อืมค่ะ ค่ะ
ว่าปีนี้ค่ะถ้าให้เลือกได้เนี่ยถ้าจะเล่นน้ำกับคนใน 3 กลุ่มอาชีพ
อืม
ซึ่งก็มีนักการเมือง
จ้ะ
ดารา แล้วก็ผู้ประกาศเนี่ยอยากจะเล่นน้ำกับใคร
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งผลก็ปรากฏออกมาเลยค่ะ อันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้
ดารา
เอาขอเป็นนักการเมืองก่อนแล้วกันขอน้ำเล่นนักการเมือง
เอาตายแล้วค่ะค่ะค่ะ
ค่ะถ้าเป็นนักการเมืองค่ะก็เป็นใครไปไม่ได้เลยเนาะนอกจากลุงตู่ของเราเนี่ยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาตินะคะก็ได้อันดับว่าเป็นคนที่ประชาชนเนี่ยอยากรดน้ำดำหัวมากที่สุดในกลุ่มของนักการเมือง
ค่ะ อืมเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วไง
ใช่แล้วค่ะ
จ้ะ
ส่วนดารานะคะเริ่มกันที่ฝั่งของดาราชายกันก่อนค่ะก็เหมือนที่พี่ซอว่าไปเมื่อกี้ก็คุณณเดชน์คูกิมิยะ
ค่ะ ใช่พี่จะไปเล่นกับเขาตอนนี้เขาไปเกาหลีพี่จะตามเขาไปเป็นไงเขาเป็นแฟนคลับนะจ๊ะ
ใช่ หอการค้าไทยก็บอก นี่ แฟนคลับตัวจริงใช่ค่ะทางฝั่งของหอการค้าไทยก็บอกนะคะว่าดาราชายที่ประชาชนต้องการเล่นน้ำมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คุณณเดชน์เนี่ยแหละค่ะส่วนอันดับ2ก็คุณหมากปริญนะคะและอันดับ3ก็คือคุณบอยปกรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม
เฮียบอยเฮียบอย
เฮียบอย
ส่วนทางฝั่งของดาราหญิงนะคะ3อันดับที่คนอยากเล่นน้ำด้วยค่ะก็มีคนแรกก็คือคุณยาย่าอุรัสยา
จ้า
น้องยาย่าคนที่2ก็คือคุณพลอยเชอร์มานแล้วนะคะแล้วก็คนที่3คือคุณอ้ำพัชราภา
ค่ะ อืม
ไปต่อกันที่ทางฝั่งของผู้ประกาศค่ะทางฝั่งของผู้ประกาศข่าวชายก่อนนะคะก็มีอันดับหนึ่งเลยก็คนนี้ใครไม่รู้จักนี่เฉยมาก
ค่ะ ใคร
ให้เลือกให้เท่า
คุณแจ็ครณชาติ
อุ๊ยเอาไกลกว่านั้นหน่อยสิ
<laughs> คุณเติมศักดิ์
ก็ได้แต่ยังไม่ติดโผนะสิสองคนเนี้ย
อ๋อไม่นะไม่มีนะไม่มีไม่มีเลยล่ะ
ใช่ ติดอาจจะติดโผในออฟฟิศเราแล้วกัน
อ่าได้จ้ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคนที่ติดโผของคนไทยอยากเล่นด้วยมากที่สุดนะคะก็คือคุณสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ยแหละค่ะถึงแม้ว่าเขาจะมีข่าวดังเรื่องไล่ส้มนู่นนี่เนาะ
อืม จ้ะ ยิ่งมีข่าวยิ่งเป็นกระแสหรือเปล่าคนก็เลยรู้สึกแบบอยากเล่นด้วยอืม
ใช่คนก็อยากเล่นด้วย ค่ะส่วนคนที่ 2ก็คือคุณไก่ภาสิทธิ์นะคะและคนที่ 3ก็คือคุณกนกรัฐวงศ์สกุลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ทางฝั่งของผู้ประกาศข่าวหญิงนะคะคนแรกเลยค่ะก็คู่หูของคุณสรยุทธ์นั่นเลยน้องไบรท์ใช่แล้วค่ะคนที่2ก็คือคุณเปรมสุดาสันติวัฒนานะคะและคนที่3ค่ะคือคุณปานระพีละพิพันธ์นั่นเอง
จ้ะ น้องไบรท์จ้ะ ค่ะ อืมก็ชื่อดังทั้งนั้นเลยนะค่ะ
ใช่นี่ไม่มีติดชื่อเราสองคนไปเลย
ไม่เราคงไม่มีใครอยากเล่นด้วยหรอกน้องมุก
คุณผู้ชมอยากเล่นกับพวกเราไหมคะ
ไปเล่นกันเองเถอะค่ะคุณผู้ชมบอกแบบนี้
<laughs> ค่ะ
ค่ะมาที่เรื่องของพี่ละแต่ว่าคุณผู้ชมคะเรื่องราวต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งค่ะเขาเนี่ยไปซื้อรถมือสองมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ปกติแล้วเวลาไปซื้อรถมันก็จะต้องได้ตัวรถแล้วก็เล่มทะเบียนถูกไหม
อือหือ อืม
พอเขาเปิดเล่มทะเบียนค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่า เขาตกใจมากและดีใจไปพร้อมๆกันเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะ
ทำไมอะคะ อืม
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่แบบสุดเหลือเชื่อมากเลยเพราะหนุ่มคนนี้ค่ะมีโอกาสไปซื้อรถเก่าคันหนึ่งมาเป็นรถ Land Rover Series 3 รุ่นเก่าปี 2519
ค่ะ
นานอยู่นะคะแต่สิ่งที่ทำให้หนุ่มคนนี้ต้องประทับใจจนวันตายเลยทีเดียวเพราะว่าชื่อบน ชื่อของเจ้าของเล่มเดิมนะคะ
อือฮึ
เป็นชื่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้โฮ
เป็นไงน้องมุก
ขนลุก
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะเขากำลังทำรถให้กลับสู่สภาพแบบดั้งเดิมเลย
ค่ะ
แล้วตั้งใจว่าเมื่อทำรถเสร็จแล้วเนี่ยคงไม่นำมาขับ จะกั้นกระจกไว้ทำเป็นแบบที่จอดรถอย่างดีเลยแล้วก็อยาก
อือฮึ ค่ะ
เก็บไว้ทั้งรถแล้วก็เล่มทะเบียนเล่มทะเบียนเดิมเลยเก็บเอาไว้นะคะ
อะฮะอืม
ตอนนี้เขาก็เลยอยากได้คำแนะนำค่ะสำหรับเรื่องทะเบียนรถนะคะเบื้องต้นคิดว่าคงไม่นำไปจดทะเบียนหรือเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
เขาไม่อยากเปลี่ยนนะคะแต่กังวลว่าหากเก็บเล่มนี้ไว้นานๆเนี่ย
อือฮึ
รถที่ขาดต่อภาษีหลายๆปีต้นขั้วของทะเบียนที่ขนส่งจะถูกระงับหรือเปล่า
อ
เขาก็เลยอืยากสอบถามสำหรับคนที่มีความรู้ด้านนี้นะ
ม ค่ะ
ค่ะ
อืม ยังไงก็
เป็นพี่ๆก็
ใช
เก็บ่ไว้แล้วก็ไม่เปลี่ยนอะไรเลยสักอย่างหนึ่งอะ
มัน มันประทับใจเนาะ
ใช่ค่ะใครจะไปรู้ล่ะ
อืม ใช่
อืม
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆเนาะ
ใช่แล้ว
ค่ะมาที่เรื่องต่อไปค่ะเป็นอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนติดกาแฟบ้าง
ค่ะ
พี่ซอและคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ติดกาแฟไหมคะ
อืม
แบบว่าเช้าตื่นขึ้นมานี่ต้องกินกาแฟ
ไม่โปรดิวเซอร์ถามดีกว่าว่าวันหนึ่งกินกี่รอบ
กี่แก้วอืมค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ ถ้าพี่ซอและคุณผู้ชมนะคะ รวมไปถึงโปรดิวเซอร์ของเราเป็นคนหนึ่งที่ติดกาแฟมากอยากกินยังไงเช้าเนี่ยต้องกิน
<laughs> จ้ะ ค่ะ
ไม่กินไม่ได้
อืม
มันไม่กระปรี้กระเปร่าไม่อะไรเลย
คนที่ติดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า อุ๊ยรู้สึกไม่สดชื่นเลยอะ
ใช่ ถ้าไม่ได้กินมัน
ถ้าได้กินแล้วเนี่ยสมองจะโล่งหัวที่จะปวดอยู่เนี่ยจะหาย
บางคนแบบมือสั่นหรืออะไรเลยใช่ไหม
อืมค่ะ
นี่ค่ะมุกมีอีกหนึ่งวิธีใหม่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะ ข้อดีเยอะมาก บอกได้เลยว่าเยอะกว่ากาแฟ
อืม
นั่นก็คือการทำโยคะในยามเช้าค่ะ
อืม
ใช่ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกินกาแฟนั่นแหละง่ายสุด
ค่ะ
ทำไมต้องตื่นแต่เช้ามานั่งทำโยคะอีกแต่ถ้าลองดูข้อดีของเขาแล้วนะคะ
จ้ะ อืม
การฝึกโยคะยามเช้าค่ะ มีข้อดีถึง 10 อย่างเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกอะค่ะ ก็คือการช่วยสร้างระเบียบวินัยการตื่นนอนให้กับคุณค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราต้องตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมอะเนาะ
อืม
ค่ะ และข้อ2ค่ะ คือเมื่อเราเลือกการออกกำลังกายเป็นสิ่งแรกของวันแล้วนะคะ ก็จะทำให้ใน1วันเนี่ยคุณมีโอกาสได้ออกกำลังกายมากกว่าช่วงเวลาอื่นอีกนะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ตื่นเช้าขึ้นเนาะ
อืม ค่ะ
ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้ทำงานอย่างสดใสกระปรี้กระเปร่าทั้งวัน
ใช่ๆ
ค่ะ ส่วนข้อดีข้อที่3ค่ะ การฝึกโยคะในตอนเช้านะคะ จะช่วยเรื่องการลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ทำให้สมองของเราตื่นตัว ร่างกายสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่าไปทั้งวัน ส่วนข้อที่4ค่ะ การออกกำลังกายในช่วงเช้าจะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น และก็มีประสิทธิภาพไปตลอดทั้งวันเลยด้วย
ค่ะ
ส่วนข้อที่5นะคะ การออกกำลังกายด้วยโยคะตอนเช้าค่ะ จะช่วยควบคุมเรื่องการทานอาหารอย่างมีวินัย คุมความอยากอาหารได้ด้วยนะ
พี่ต้องรีบตื่นแล้วล่ะพรุ่งเนี้ย
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะข้อที่6ค่ะการออกโยคะออกกำลังกายด้วยโยคะยามเช้าจะช่วยกระตุ้นระบบการทำงานของหัวใจทำให้จังหวะการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
ส่วนข้อที่ 7นะคะการเหยียดยืดหรือเหยียดร่างกายเนี่ยค่ะในช่วงเช้าจะช่วยป้องกันอาการปวดเมื่อยที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้
อืมค่ะ
ดีเนาะก็อาจจะแบบถ้าเราทำบ่อยๆแล้วก็อาจจะไม่ต้องไปนวดไปอะไรเนาะ
ใช่น้องมุกไม่ได้บอกพี่เนาะ
ก็เอาเปล่าบอกตัวเองบอกตัวเอง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะข้อที่8ค่ะโยคะยามเช้านะคะจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟินทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นแล้วก็ตื่นตัว
อืมค่ะ
และข้อที่9ค่ะออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะช่วยให้จิตใจสงบนิ่งรู้สึกผ่อนคลายมีสมาธิสมองปลอดโปร่งนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยค่ะข้อนี้คือมันทำให้ใบหน้าของเราดูอ่อนเยาว์โดยตลอดด้วย
ค่ะ ถึงว่าปกติพี่ออกกำลังกายหลังเที่ยงคืนนี่เอง
นั่นไง
เนาะ
แน่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตื่นมาตอนเช้้า
ต้องมาออกตอนเชาใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะข้อที่10นะคะสำคัญที่สุดก็คือถ้าใครที่นอนไม่หลับเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายตั้งแต่เช้าจะทำให้กลางคืนเนี่ยเราสามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้ซอว่าสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าทำไมนอนไม่แบบไม่สบายตัวเลยรู้สึกอึดอัดหรือเงี้ยถ้าเราได้ออกกำลังกายเราจะรู้สึกว่าอ๋อร่างกายเราผ่อนคลายแล้วก็หลับอย่างเป็นสุขอะฝันดีเลยคุณผู้ชม
ใช่ มัน อือหือ ใช่ ใช่ ถ้าเราหลับไม่เป็นสุขนะมันแบบ มันหงุดหงิดเนาะกลางวันมันรู้สึกแบบแปลกๆยังไม่รู้มันจะง่วงเนาะตลอดใช่
อืมใช่ นอนไม่แล้วเราก็มาง่วง เธอไงเธอง่วงกลางวันตลอดเลยค่ะไปที่เรื่องของพี่ค่ะไปที่วงการฟุตบอลกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคะปกติเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่านักฟุตบอลเราเนี่ย
<chuckles> ค่ะ อืม
มีชื่อเสียงก็เยอะ
อ่าฮะ
ชื่อเสียก็มีช่วงนี้นะคะที่เป็นข่าวกันอยู่ณตอนนี้ค่ะแต่หนึ่งหนุ่มคนนี้ค่ะเมสซี่เจของเรา
อืมใช่ ค่ะ
ตอนนี้นะคะนอกจากเป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังแล้วคุณผู้ชมเขาไปเป็นแบบเสี่ยใจป้ำทุ่มเงินกว่า10ล้านเนี่ยสร้างศูนย์ฝึกของเยาวชนเลยขึ้นมา
อืม อุ๊ยดีจัง
ที่จังหวัดบ้านของเขาค่ะนครปฐม
โอ้ใกล้ๆนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เมสซี่เจค่ะชนาธิปทรงกระสินนะคะ กองกลางช้างศึกค่ะทีมชาติไทยสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดค่ะได้ควักเงินกว่า10ล้านบาทสานฝันทำธุรกิจกับคุณพ่อสร้างศูนย์ฝึกเยาวชนในจังหวัดนครปฐมโดยมีชื่อว่า Talent นั่นเองเป็นคลับเฮาส์เต็มรูปแบบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสนามฝึกซ้อมสระว่ายน้ำโดยเจ้าตัวเนี่ยหวังว่าจะสร้างเยาวชนไทยที่เก่งกว่าตัวเองเพื่อต่อยอดสู่ทีมชาติไทย
อื ม โอ้ดีจังเลยอืม
เป็นไงเขาบอกว่าตอนนี้นะคะมีงานอะไรเนี่ยเขาเหมาหมด
ค่ะ
รับหมดเขาบอกว่าเขาอยากจะแบบสะสมเงินเพื่อจะเก็บ ไปสร้างศูนย์นี่แหละเพราะว่าเป็นความฝันของตัวเองแล้วก็ทำกับพ่อด้วยอยากจะเหมือนกับยอมเหนื่อยครับเพราะผมกับพ่อเนี่ยต้องการจะสร้างเด็กที่เก่งกว่าผมถ้ามีเด็กตัวใหญ่และมีทักษะดีเหมือนอย่างญี่ปุ่นเกาหลีก็จะทำให้ชาติเราเก่งขึ้นคือเหมือนกับพอได้แข่งมากๆเหมือนได้ฝึกมากๆเราก็สู้กับชาติอื่นได้ใช่
ไปสร้าง อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม มันได้ฝึกประสบการณ์ฝึกตัวเอง อืม
แล้วก็อยากจะแบบสร้างเป็น academy เลยนะ
โอ้ดีจัง
ดีจังเลยค่ะ
เนี่ยแหละฟุตบอลไทยได้ไปฟุตบอลโลกแน่นอน
ถูกต้อง
เนาะ
เราก็หวังว่าความฝันของ
เมสซี่เจ
จะเป็นจริงแล้วก็จะทำให้แบบเด็กไทยหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นด้วย
ค่ะ ดีจัง
หุยมีสาระมากเลยอ่ะเท่
ใช่ น่ารักคือบางทีเขาจะดูเป็นคนเหมือนกับกวนๆตลกตลกทะเลนเนาะแต่จริง
ใช่ใช่เราไม่คิดว่าเขาจะมีแบบแนวคิดแบบนี้ได้เนอะเพราะเรารู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่เลยในความรู้สึกพี่ยังรู้สึกว่าอ๋อเขาเพิ่งเป็นทีมชาติไทยแล้วเขาคงอาจจะแบบ
ๆใช่คือตอบแทนสังคมจริงๆนะ อือหือ
ฝึกอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเพื่อแบบตัวเขาจะได้ต่อยอดไปอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
อือหือ อืม
อืมเก่งค่ะ
ยอนจริงค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็
ก็หมดเวลาในช่วงแรกแล้วนะคะเดี๋ยวหนูขอทิ้งท้ายไว้ด้วยความโหดของเจ้าสุนัขพันธุ์ปัก
ใช่ค่ะ กัดคนเหรอ
ไม่รู้สิจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
และกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ